และสำหรับประชาชนที่ลงทะเบียนมาหลายวันแล้วนะครับ พอเข้าไปตรวจสอบในแอปทางรัฐ หลายคนเอ๊ะ
ค่ะ อืม
เราอยู่ถึงขั้นตอนไหนนะ ขั้นตอนที่1ไหมขั้นตอนที่2ไหมแต่พอดูของเพื่อนบางคนเนี่ยขั้นตอนที่3แล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะ
บางคนขั้นตอนที่4หลายคนเลยเป็นกังวล เอาอย่างนี้ไม่ว่าตอนนี้คุณจะอยู่ในขั้นตอนไหนก็ตามที แต่ถือว่าคุณได้ทำการลงทะเบียนใน Digital Wallet เรียบร้อยแล้วนะครับ เพียงแค่รอการตรวจสอบเท่านั้นเอง อย่าเพิ่งไปลบแอปเป็นเด็ดขาดนะครับอ้าวใครที่กำลังรออยู่ในขั้นตอนตอนนี้ลองดูสิครับว่าสถานะของคุณนั้นอยู่ในสถานะไหน สถานะที่1ไหมสถานะที่2ถ้ายังอยู่แค่นี้อยู่ใจเย็นๆนะครับ รออีกนิดนึง เร็วๆนี้จะมีการเปิดระบบให้สมัครยืนยันตัวตนนะครับ และสร้างบัญชีแอปทางรัฐ เพื่อตรวจสอบสถานะการรับสิทธิ์ของตนเองต่อไป รอติดตามได้นะครับทางเพจ DGA Thailand นะครับ ย้ำนะครับเพจ DGA Thailand ของจริงต้องมีเครื่องหมายถูกเนี่ยฮะท่านผู้ชมเห็นหน้าจอไหม แต่เครื่องหมายเนี่ยมันอาจจะเล็กหน่อยอยู่ตรงห
ใช่ค่ะ
ลังชื่อเพจเขาเนี่ยนะครับ
อืม
เครื่องหมายเนี่ยเครื่องหมายถูกสีน้ำเงินเนี่ย verify หลังชื่อกดไลค์กดรอติดตามได้เลย
อืม
เพราะฉะนั้นแล้วต้องสังเกตนะครับ ถ้าเกิดเป็น DGA Thailand เนี่ยต้องมีเครื่องหมายถูกอย่างเงี้ยอยู่ข้างหลัง DGA Thailand นะครับ ที่สำคัญห้ามลบแอปทางรัฐ ระหว่างรอตรวจสอบสถานะทุกคนนะครับ แต่ถ้าหากว่าเผลอลบแอปทางรัฐไปเรียบร้อย โดยที่ไม่เคยยืนยันตัวตนและสมัครสมาชิกของแอปทางรัฐก่อนวันที่ 1 สิงหาคม อันนี้จะทำให้ท่านนั้นไม่สามารถเข้าสู่ระบบและตรวจสอบสถานะการรับสิทธิ์ Digital Wallet ได้ชั่วคราวนะครับ แต่ไม่ต้องกังวลแต่อย่างใดนะครับ หากท่านลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วก็ถือว่าระบบนั้นได้รับข้อมูลการลงทะเบียน Digital Wallet ของคุณแล้วนะครับ และในเร็วนี้ครับ DGA เองนั้นจะเปิดให้ท่านสมาชิก สมัครสมาชิกแล้วก็ยืนยันตัวตนบนแอปทางรัฐนะครับ เพื่อให้สามารถติดตามสถานะของตนเองต่อไปได้ โดย DGA ครับจะมีการแจ้งให้ทราบผ่านทางช่องทางของ Facebook DGA Thailand นะครับ หลังจากที่ระบบเปิดให้ยืนยันตัวตน สร้างบัญชีทางรัฐสำเร็จ ก็จะสามารถตรวจสอบสถานะ Digital Wallet ของตนเองได้ตามปกติ หากมีข้อสงสัยเพิ่มเติมแน่นอนที่สุดนะครับ ศูนย์บริการข้อมูลภาครัฐเพื่อประชาชนหรือว่า GCC สายด่วน 1111 14 ตัวนะครับ อันนี้ให้บริการ 24 ชั่วโมงครับ หรือว่าจะเป็นที่เว็บไซต์ชื่อภาษาไทยก็คือ www.กระเป๋าเงินดิจิทัล.รัฐบาล.ไทยหรือว่าจะเป็นเว็บชื่อภาษาอังกฤษก็คือ www.digitalwallet.go.th
และเนี่ยแล้ว